งานวิวาห์ล่มเหตุเจ้าบ่าวซื้อยกทรงผิด Size เมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมืองจุนอี้ของประเทศจีน ได้มีคลิปเหตุการณ์หนึ่งในงานวิวาห์ที่ถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลกโซเชียล โดยเป็นวิดีโอที่พิธีกรกำลังขึ้นชี้แจงถึงเหตุผลที่ต้องยกเลิกงานแต่งไปอย่างกระทันหัน โดยพิธีกรได้ออกมากล่าวว่าตามประเพณีเจ้าบ่าวจะต้องซื้อเสื้อผ้าให้ฝ่ายหญิงตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่เนื่องด้วยฝ่ายชายนั้นซื้อยกทรงมาให้ฝ่ายสาวขนาดเล็กเกินไปครอบครัวทางฝ่ายหญิงก็ไม่ยอม จึงไม่ส่งตัวเข้าพิธีในงานแต่ง ซึ่งพิธีกรจึงออกมาชี้แจงเหตุผลที่ต้องยกเลิกงานแต่งในครั้งนี้ไป และได้เปลี่ยนจากงานแต่งไปเป็นงานฉลองปีใหม่ในทันที ต่อมาหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป โลกออนไลน์กลับมองว่าทางฝ่ายเจ้าสาวต้องการที่จะหลอกเงินค่าสินสอดฝ่ายเจ้าบ่าว แล้วเอาเรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างหรือไม่ โดยภายหลังฝ่ายเจ้าสาวก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเหตุที่ต้องยกเลิกงานไปนั้น ไม่ใช่เป็นเพราะเรื่องยกทรงแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะทัศนคติและการเคารพซึ่งกันและกัน โดยเจ้าสาวเคยแจ้งฝ่ายชายเอาไว้แล้ว แต่ฝ่ายชายก็ยังซื้อมาผิดขนาด พอไปแจ้งอีกทีกลับโดนฝ่ายชายพูดใส่ว่าหาซื้อไม่ได้หรอก ใส่ของเก่าไปก่อนไม่ได้หรอ พร้อมทั้งยังโดนฝ่ายชายพูดจาไม่ดีใส่อีกด้วย